สวัสดีครับ สวัสดีมิตรแฟนบอลนะครับชาวเส้นทางฟุตบอลทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกันนะครับประจำวันพุธที่ 22 มกราคมนะครับ 2568 นะครับวันนี้ครับกัปตันก็จะมี 3 คู่น่าลุ้น 3 คู่น่าเชียร์นะครับแล้วก็ 1 ตัวเน้นๆนะครับใส่หนักๆได้เลยนะครับวันนี้ครับก็จะพาไปที่นะครับศึกโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก่อนนี้ครับก็ฝากทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปกัปตันแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเราจะได้เจอกันแบบนี้ทุกวันนะครับไปเริ่มคู่แรกครับก็เป็นทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับก็จะเปิดสนามต้อนรับทางด้านดินาโมซาเกร็บนะครับคู่นี้ก็ลงสนามเตะกันเวลาตี 3ตรงนะครับผลงานของเจ้าบ้านอาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับเพราะว่า 5 เกมเนี่ยชนะแค่เกมเดียวนะครับชนะสเปอร์ไปนะครับในบ้าน2-1นะครับแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยนะครับเกือบจะเก็บ3แต้มได้แล้วนะครับแต่ก็มาโดนแอสตันเนี่ย ตีเสมอได้นะครับเป็น2-2นะครับแล้วก็มีแพ้นิวคาสเซิลนะครับไป2-0ด้วยนะครับแต่ผลงานโดยรวมนะครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยทำได้ดีนะเพราะว่านะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านถล่มโมนาโกไป 3-0 นะครับชนะชัคตาโดเนตนะครับไป 1-0 แล้วก็ชนะปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับไปถึง2-0นะครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนนะครับส่วนใหญ่จะมีรายการกระชับมิตรมาด้วยนะครับ สำหรับ 5 เกมเนี่ยนะครับซาเก็บเนาะชนะไป 2 แล้วก็เสมอ2นะครับมีแพ้ 1 เกมนะครับล่าสุดเนี่ยก็เป็นเกมกระชับมิตรนะครับเสมอกับจาเกียโลเนียไปนะครับ1-1นะครับส่วนผลงานโดยรวมนะครับในรายการยูฟ่าเนี่ยพวกเขาถือว่าทำได้ดีเลยนะครับไปเยือนสโลวันก็ชนะไป 4-1 นะครับไปเยือนเรดบูลซาบวกชนะไป 2-0 นะครับแต่ไปแพ้บาเยิร์นเนี่ยนะครับแบบเละเทะเลยนะครับค่า9-2 นะครับคู่นี้ครับเจอกันมานะครับก็ 4 เกมด้วยกันนะครับต้องย้อนไป 2006 แล้วก็ 2015 นะครับ อาร์เซนอลเนี่ยดูดีกว่านะครับชนะไปถึง 3 แล้วก็ซาเก็บชนะไป 1 เกมนะครับล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลชนะไป 3-0 เลยนะครับ สำหรับตารางคะแนนตอนนี้ครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างปืนใหญ่เนี่ยนะครับดูดีกว่านะครับเพราะว่าอยู่อันดับ3นะครับมีทั้งหมด 13 แต้มนะครับอยู่ ก็ตามนะครับตามจ่าฝูงอยู่ 5 แต้มนะครับ ส่วนทางด้านนะครับดิโคสเก็บเนี่ยนะก็อยู่อันดับที่ 24 นะครับเพราะว่ามี 7 แต้มนะครับ8 แต้มขอโทษทีนะครับคู่นี้ครับผมมองว่านะ อาร์เซนอลนะครับถึงแม้ว่านะครับจะเล่นในบ้านได้ดีนะครับแต่หลังๆเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ drop ไปเยอะนะครับเพราะว่าขาดทางด้านบูโยซาก้าเบนไวท์นะครับแล้วก็กองหลังตัวเก่งนะครับอย่าง โทมิยาสึแล้วก็วิลเลียมซาลิบานะครับผมมองว่าวันนี้เสียหายนะครับไม่แปลกที่นะครับอาร์เซนอลเนี่ยจะ ไม่ชนะใครเลยนะครับในเกมล่าสุดเนาะ นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็เสมอกับแอตตันไปนะครับหลังค่อนข้างรั่วนะตอนนี้สำหรับด้านอาร์เซนอลนะครับคู่นี้ครับผมมองว่าอาร์เซนอลอาจจะชนะไม่ขาดนะครับอาจจะแค่เฉือนนะครับไม่ 2-0 ก็ 3-2 นะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าคู่นี้จะไปบนได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเกมรุกขาดหายไปอ่ะนะเอางี้ดีกว่าผมฟันธงนะครับอาร์เซนอลอาจจะชนะแค่ 2-1 นะครับเลือกเชียร์ที่ดินาโมซาเกร็บได้เลยนะครับ สำหรับคู่ที่2เนี่ยนะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเฟเยนูร์ดนะครับล็อกเชอร์ดัมนะครับจะเปิดสนามต้อนรับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยเตะกันนะครับคิกออฟเวลา ตี 3 ตรงนะครับผลงานเจ้าบ้าน 5 เกมนะครับทุกรายการนะครับก็จะมีบอลถ้วยนะครับแล้วก็บอลกระชับมิตรในลีกเนาะนะครับชนะไป 2 แล้วก็มีเสมอ 1 แพ้ 2 นะครับล่าสุดเนี่ยก็เสมอกับวิลเลียมทเวไป1-1นะครับสำหรับรายการยูฟ่าเนี่ยพวกเขาก็เพิ่งจะชนะสปาร์ตาปาร์คไป 4-2 นะครับแพ้เลดบูซาบวกไป 3-1 นะครับแล้วก็แพ้เลเวอร์คูเซ่นไป 4-0 นะครับถือว่าผลงานในรายการนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนบาเยิร์นไม่ต้องพูดถึงนะครับ5เกมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าไร้พ่ายเลยนะครับชนะ 5 เกมติดนะครับชนะแอร์บิซิกไป 5-1 นะครับชนะฮอฟเฟนไฮ 5-0 นะครับล่าสุดเนี่ยก็เฉือนชนะวบวบนะครับไป3-2นะครับรู้สึกว่าจะนำด้วยนะ 3-1 นะครับแต่ก็โดนวบวบเนี่ยมาตีตื้นได้นะครับผลงานโดยรวมนะครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะครับต้องบอกว่าบาเยิร์นนะครับ <laughs> ยังไงดีนะครับ มีหลุดแพ้นะครับมีหลุดแพ้กับทางด้าน บาซ่านะครับไป4-1นะครับแต่นอกนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับผลงานในรายการนี้เนาะก็มีชนะปารีสนะครับ 1-0 นะครับ ถล่มนะครับถล่มทางด้านชัตตาโดเน็ตนะครับไป5-1นะครับสำหรับตารางคะแนนตอนนี้ครับต้องบอกว่า บาเยิร์นดูดีกว่านะครับเพราะว่าอยู่อันดับที่10นะครับมี12แต้มส่วนทางด้าน เฟนูร์ดนะครับมี18ไม่ใช่ครับมี10แต้ม นะครับอยู่อันดับ18นะครับคู่นี้ไม่เคยพบกันนะครับก็เป็นเกมแรกนัดแรกเลยนะครับที่มา แย่งชิงแต้มกันนะครับวันนี้ผมมองว่านะครับขุนกำลังของบาเยิร์นเนี่ยนะครับค่อนข้างครบกว่านะครับทั้ง แฮร์รี่เคนนะครับแล้วก็อีกหลายตัวที่เป็นประการหลักนะครับในแนวรุกเนาะนะครับส่วนทางด้านเฟนูร์ดเนี่ยนะครับจะมีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับหลายตัวนะครับอาจจะมีถึง5ผู้เล่นนะครับที่ผมดูข้อมูลมานะครับวันนี้ครับบาเยิร์นเปิดมาที่ 1.25 ผมว่าเชียร์ได้นะครับไปลุ้นสกอร์2กันนะครับไม่ 2-0 ก็3-1นะครับเลือกเชียร์บาเยิร์นได้เลยนะครับ สำหรับคู่ที่3นะครับก็เป็นทางด้านเซลติกนะครับจะเปิดสนามต้อนรับทางด้านยังบอยนะครับคู่นี้ก็ลงสนามเตะกันเวลา 3:00 ตรงนะครับเซลติกครับ5เกมไม่แพ้ใครนะครับชนะไป4แล้วก็เสมอ1นะครับล่าสุดเป็นศึกบอลถ้วยนะครับชนะทางด้านคิวมานอกนะครับไป2-1นะครับสำหรับในรายการนี้พวกเขาถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ3เกมนะครับไม่แพ้ใครนะครับเสมอขับบูธ 1-1 นะครับแล้วก็ชนะแอร์บิลิซิกไป3-1นะครับเปิดบ้านชนะสโลวันบาติสลาวานะครับไป5-1เลยนะครับผลงานในบ้านเนี่ย20 นัดไม่แพ้ใครนะครับเสมอแค่2เกมนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยนะครับผลงานยังไม่ค่อยนิ่งนะยังบอยเนี่ยนะครับผมไปดูข้อมูลมาเนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะออกไปทางแพ้นะครับสีแดงๆเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับมีแต่สีเขียว <laughs> นะล่าสุดเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะ แพ้นะครับทางด้านสตูดการ์ดนะครับไป 5-1 นะในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วน5เกมหลังสุดเนี่ยนะครับก็มีแข่งขันนะครับกระชับมิตรไป3เกม4เกมนะครับก็มีชนะไป2แพ้1นะครับล่าสุดเนี่ยเสมอกับ วินเตอร์ทูนะครับไป0-0นะครับ สำหรับคู่นี้ครับก็เพิ่งต้องบอกว่าเคยเจอกันมานะครับต้องย้อนไป 2007 นะครับเป็นทางด้านยังบอยนะครับถล่มไปถึง4-1เลยนะครับแต่ตอนนี้นะบอกเลยว่านะครับเซลติกใครก็ได้ นะครับถ้าไม่เก่งจริงนะเก็บแต้มยากนะครับสำหรับตารางคะแนนของเซลติกตอนนี้นะครับก็อยู่อันดับที่ 21 นะครับมี 9 แต้มก็ยังไปได้ต่ออยู่นะครับส่วนยังบอยครับตอนนี้จมบ๊วยเลยนะครับเพราะว่าแข่งไปแล้ว 6 นะครับแพ้ 6 เกมติดนะครับไม่มีแต้มเลยนะครับก็อยู่ เขาเรียกอะไรนะอยู่จมบ๊วยกับ RB ไลซิกนะครับแล้วก็สโลวานบาติสลาวานะครับ วันนี้ครับผมมองว่าเซลติกยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วเล่นในบ้านได้ดีนะครับขอเลือกฟันธงเชียร์ไปที่เซลติกได้เลยนะครับวันนี้เปิดราคามาที่ 1.5 สบายๆนะครับเพราะว่ายังบอยเนี่ยปล่อยจอยแล้วนะครับในลีกยังไม่ดีเลยนะครับจะมาลุ้นบอลถ้วยได้ไงเนาะ วันนี้ครับ3ทีมน่าเชียร์นะครับที่ตันชื่นชอบเนี่ยนะครับก็เป็นทางด้าน ดินาโมซาเกียบนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะแล้วก็ เซลติกนะครับ3ทีมนี้เนาะสำหรับ1ตัวเน้นใส่หนักๆนะครับไปที่เซลติกได้เลยนะครับน่าจะถล่มยังบอยไม่ต่ำกว่า3ประตูนะครับวันนี้ครับขอให้โชคดีนะครับมีความสุขในการเชียร์บอลนะครับหรือว่าอยากจะรับนะครับผลงานเพิ่มมากกว่าทางช่องนะครับ add ไปที่ JTB88 ได้เลยนะครับกลุ่มเส้นทางบอลนะครับยินดีต้อนรับสวัสดีครับ